คุณผู้ชมคะหลายๆจังหวัดในภาคเหนือของไทยได้รับการขึ้นชื่อเรื่องความดึงดูดว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าไปเยือนอย่างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแต่ในช่วงหลังนักอนุรักษ์ได้แสดงความเป็นห่วงนะคะว่ามีสิ่งก่อสร้างในภาคเหนือเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะและกำลังเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดและกำลังจะอาจจะทำให้ศักยภาพในการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติของภาคเหนือกำลังค่อยๆสูญหายไปค่ะติดตามจากวาระประเทศไทยกับคุณดวงดาวอิศสุริยะค่ะคุณดวงดาวคะ
เมื่อธุรกิจการท่องเที่ยวทางภาคเหนือเติบโตอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เห็นได้ชัดคือการเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งปลูกสร้างค่ะ เรื่องนี้ไม่เพียงทำลายบรรยากาศดั้งเดิม แต่ก็ยังส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ด้วย จริงอยู่นะคะที่แหล่งท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติและวัฒนธรรมไม่อาจปฏิเสธความเจริญที่เกิดขึ้นได้ ทั้งนี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกและสร้างความสบายให้กับนักท่องเที่ยวค่ะแต่สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสความเป็นธรรมชาติที่แท้จริง และวัฒนธรรมดั้งเดิมอันเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น รวมไปถึงท้องถิ่นที่ต้องการรักษาจุดขายนี้ก็มองว่าแหล่งท่องเที่ยวแต่ละแห่งต้องให้ความสำคัญกับการปรับตัวเพื่อรักษาสมดุลค่ะ
แม้สายฝนจะยังโปรยปลายต่อเนื่องตลอดเดือนตุลาคม แต่นี่ไม่ใช่อุปสรรคต่อการท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ความชุ่มชื้นจากสายฝนกลับทำให้เส้นทางศึกษาธรรมชาติเขียวขจีไปด้วยมอสและเฟิร์นที่เติบโตตามต้นไม้ใหญ่ การเป็นยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศยังทำให้ที่นี่มีหมอกสลับกับแสงแดดตลอดทั้งวัน ม่านหมอกและสวนดอกไม้เป็นอีกมนต์เสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว นอกจากจะมากราบสักการะพระมหาธาตุณพระเมธนีดลและพระมหาธาตุเจดีย์ณพระพลภูมิสิริแล้ว หลายคนยังได้เก็บภาพความประทับใจจากสวนดอกไม้นานาพันธุ์ โครงการหลวงดอยอินทนนท์เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเดินเยี่ยมชมได้ตลอดทั้งปี แม้ที่นี่จะมีศักยภาพด้านการท่องเที่ยว แต่แม่ค้าในพื้นที่บอกว่าช่วงหลังรายได้จากการท่องเที่ยวลดน้อยลง ทำให้เกษตรกรต้องเพิ่มกิจกรรมเสริม ด้วยการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมสวนผลไม้ เพื่อเพิ่มรายได้อีกช่องทางหนึ่ง
ส่งเสริมน่าจะส่งเสริมการท่องเที่ยวมากกว่า เพราะว่าอ่าเดี๋ยวนี้นะคะ เหมือนปีก่อนๆนั่นค้าขายดีมากเศรษฐกิจดี เดี๋ยวนี้แย่ลงแย่ลงปีแล้วก็ยังดีหน่อยปีนี้ก็แย่ลงแย่ลงทุกปีเลย
เป็นเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ให้เขามาช่วยเขาเรื่องว่า ไอ้รณรงค์เขาว่ารณรงค์ว่าให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาแอวบ้านเขาเขาบ้านเขามีหลายอย่าง
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดพระพุทธเอนวัดเก่าแก่ในอำเภอแม่แจ่มเป็นอีกจุดที่ทีมข่าววาระประเทศไทยลงพื้นที่เนื่องจากที่นี่เป็นศูนย์รวมจิตใจชาวล้านนาในอำเภอแม่แจ่มตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แม้ชาวบ้านจะนำน้ำจากบ่อน้ำแห่งนี้มาดื่มกินตามความเชื่อดั้งเดิมแต่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เคยแห้งลง ความเชื่อที่สืบต่อกันมาทำให้ชาวแม่แจ่มยังคงรักษาไว้ซึ่งวิถีวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวล้านนา นอกจากวัฒนธรรมความเชื่อการทำนาขั้นบันไดที่ก่อเกิดการท่องเที่ยวเชิงวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่นยังกลายเป็นมนต์เสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติที่มาพร้อมกับความเจริญทางวัตถุอย่างยากจะหลีกเลี่ยง สิ่งที่ชุมชนที่นี่ทำได้จึงมีเพียงการรักษาวัฒนธรรมประเพณีล้านนา
แม่แจ่มเนี่ยอยากจะอนุรักษ์ เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ผมคิดว่าการจะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีให้อยู่ได้เมินตะใดนั้น ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำได้หรือไม่เพราะว่า ความเจริญในด้านวัตถุเนี่ยมันเข้ามา
แม้ความเจริญทางวัตถุจะเอื้อประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวจนทำให้อำเภอแม่แจ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแต่ชุมชนที่นี่ก็เชื่อว่าการรักษาวิถีวัฒนธรรมเอาไว้ให้ได้นานที่สุดจะช่วยดึงความรู้สึกของผู้คนในท้องถิ่นไม่ให้วิ่งตามกระแสที่เปลี่ยนแปลงไปsaowanee nimpanpayungwong ไทย พี บี เอส รายงาน
นี่เป็นเพียงพื้นที่ตัวอย่างด้านการอนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมเพื่อสืบสานการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเท่านั้นนะคะขณะที่นโยบายด้านการท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีหลายโครงการทีเดียวค่ะที่เน้นส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชูจุดเด่นของแหล่งท่องเที่ยวในแต่ละภูมิภาคเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศมองว่าการกระตุ้นยอดนักท่องเที่ยวยังต้องอาศัยกิจกรรมร่วมกับโครงการต่างๆเพื่อให้เกิดการเดินทางของนักท่องเที่ยวมากขึ้นค่ะพร้อมกับตั้งเป้าว่าภาพรวมในปีหน้าจะมียอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสิบสี่หรือประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านคนคิดเป็นรายได้จากการท่องเที่ยวก็ประมาณแปดแสนล้านบาทค่ะ
เรามีลำปางกับเพชรบูรณ์นะครับซึ่งตัวกิจกรรมในขณะนี้ทางผู้อำนวยการภูมิภาคต่างๆนะครับได้วางแผนโครงการที่จะจัดกิจกรรมลงไปอยู่แล้วนะครับไม่ว่าในเรื่องการขี่จักรยานนะครับการเข้าร่วมงานส่งเสริมการขาย นะครับ การเข้าร่วมงานงานประเพณีท้องถิ่นนะครับปีนี้เป็นปีแรกที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเราบูรณาการทุกฝ่ายเข้าด้วยกัน นะครับฝ่ายสินค้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายตลาดในประเทศนะครับเรามีการประชุมหารือกันที่จะจัดกิจกรรมลงไปจากฝ่ายสินค้าไปลงตามเมืองต่างๆที่เรากำหนดไว้นะครับ
นักวิชาการด้านการจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศสะท้อนว่าช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาการท่องเที่ยวในบ้านเราเน้นสร้างอาคารสถานที่ให้เป็นเมืองใหม่ๆและเน้นปริมาณนักท่องเที่ยวจนทำให้เมืองท่องเที่ยวหลักๆมีนักท่องเที่ยวกระจุกตัวมากเกินไป
ซึ่งซึ่งณขณะนี้เนี่ยเราเราพบว่าในเชิงนโยบายเนี่ยเราเรายังไม่เห็นภาพของการทำงานไปในทิศทางเดียวกัน การตลาดเองเนี่ยผมมองว่าทททเองเขาพยายามที่จะมุ่งเน้นพยายามผลักให้คนเนี่ยไปอยู่เมืองรองมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันแผนอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับว่าแล้วกระทรวงท่องเที่ยวซึ่งจะต้องรับผิดชอบเรื่องของการจัดการเรื่องของการประสานงานเพื่อให้ให้ให้คนใน ในในจังหวัดหรือในพื้นที่เนี่ยพัฒนาอย่างไรจึงรองรับนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพได้ ตรงนี้เราอาจจะยังยังไม่เห็น
ไม่เพียงภาครัฐต้องส่งเสริมการท่องเที่ยวในเมืองรองเท่านั้นนะคะ การสร้างมัคคุเทศก์และนักสื่อความหมายในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ยังเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับสถานที่ท่องเที่ยวและสร้างสุนทรียภาพให้กับนักท่องเที่ยวได้ไม่น้อยค่ะ แน่นอนนะคะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทางธรรมชาติหรือวัฒนธรรมมีความจำเป็น แต่นักวิชาการด้านการจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศมองว่าต้องทำอย่างสมดุลและไม่ให้มีการทำลายคุณค่าของแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆค่ะ นอกจากศักยภาพทางการท่องเที่ยวแล้ว ภาคเหนือยังมีหลายจังหวัดที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ และก็มีศักยภาพด้านการเศรษฐกิจการค้าค่ะ เรื่องนี้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ยังไง ติดตามในวาระประเทศไทยวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณดวงดาวคะ